งานแต่งงานเริ่มต้นด้วยเสียงหัวเราะรื่นเริงในเมืองชายฝั่งระยอง แสงแดดสาดส่องบนชายหาดทรายขาวระยิบระยับ กลิ่นน้ำทะเลเค็มฉุนลอยมาในสายลมร้อน ดอกไม้สีขาวประดับซุ้มแต่งงานพริ้วไหว แขกนับร้อยยิ้มแย้มในชุดผ้าไหมสีสัน เจ้าสาวชื่อแพรวนยืนอยู่หน้ามหาเศรษฐี ชายผู้นั้นชื่อธนัทวัย สี่สิบห้า ปี ใบหน้าหล่อเหลาดวงตาแฝงความลับ แพรสวมชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ น้ำตาไหลอาบแก้มขณะกล่าวคำสาบาน ทุกคนเงียบลงมองเธอด้วยความสงสัย ธนัทยิ้มจับมือเธอแน่นเกินควร แพรตัวสั่นขณะเขาพูดคำหวาน ผมจะแต่งงานกับคุณเขากล่าวดัง เสียงปรบมือดังก้องทั่วชายหาด แต่แพรรู้สึกหนาวในใจอย่างประหลาด เธอมองธนัทด้วยความหวาดกลัว บางสิ่งในสายตาเขาทำเธอสะดุ้ง งานเลี้ยงเริ่มขึ้นพร้อมดนตรีสนุกสนาน กลิ่นอาหารทะเลิบควันลอยฟุ้ง แพรนั่งข้างธนัทยิ้มฝืนตลอดคืน แขกเต้นรำใต้แสงโคมไฟหลากสี เด็กเสิร์ฟเดินถือถาดเครื่องดื่มเย็นฉ่ำ แพรจับแก้วไวน์มือสั่นเล็กน้อย ธนัทกระซิบข้างหูเธอเบาๆ คุณจะเป็นของผมตลอดไป คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดใจแพร เธอหันมองเขาแต่เขายิ้มเย็น ราวกับเขารู้ความลับที่เธอซ่อน แพรรู้จักธนัทเพียงหกเดือนก่อน เขาเข้ามาในชีวิตเธอราวพายุ เจ้าของโรงแรมหรูในเมืองระยอง เงินทองมากมายซื้อใจใครได้ แต่แพรรู้สึกถึงเงามืดในตัวเขา บางคืนเธอฝันเห็นเขายืนเหนือศพ ศพนั้นมีใบหน้าเหมือนเธอแป๊ะ แพรสะดุ้งตื่นเหงื่อท่วมตัวทุกครั้ง คืนนี้เธอรู้สึกเหมือนฝันร้ายมีชีวิต แสงจันทร์ส่องเงาเขาบนพื้นทราย ราวกับปีศาจรอเวลาทวงหนี้ แพรขอตัวไปห้องน้ำหนีความอึดอัด รองเท้าส้นสูงจมทรายขณะเดิน ลมทะเลพัดผมเธอปลิวยุ่งเหยิง ห้องน้ำเล็กๆตั้งอยู่ใกล้โขดหิน แพรผลักประตูเข้าไปด้วยหัวใจเต้นแรง กลิ่นน้ำยาล้างพื้นฉุนจมูก กระจกสะท้อนใบหน้าซีดเซียวของเธอ น้ำตาไหลอีกครั้งโดยไม่รู้ตัว แพรเปิดก๊อกน้ำล้างหน้าเบาๆ เสียงน้ำไหลกลบเสียงฝีเท้าด้านนอก ทันใดนั้นไฟในห้องน้ำดับวูบ ความมืดกลืนกินทุกอย่างรอบตัว แพรกรีดร้องแต่ไม่มีใครได้ยิน มือเย็นเฉียบแตะไหล่เธอจากด้านหลัง แพรหันขวับแต่ไม่มีใครอยู่ ใจเธอเต้นแรงราวจะระเบิด เธอควานหาประตูในความมืดสนิท นิ้วสัมผัสไม้เปียกชื้นหน้าสะอิดสะเอียน ประตูเปิดออกแสงจันทร์สาดเข้ามา แพรวิ่งออกมาน้ำตานองหน้า ขาของเธออ่อนแรงล้มลงบนทราย กลิ่นคาวบางอย่างลอยมาในลม แพรเงยหน้าพบเงาดำยืนห่างออกไป เงานั้นสูงใหญ่เหมือนธนัทมาก แต่ใบหน้าซ่อนอยู่ในความมืด แพรพยายามลุกแต่ขาไม่เชื่อฟัง เงานั้นก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆ เสียงหัวใจเธอดังก้องในหู ทันใดนั้นไฟงานเลี้ยงสว่างขึ้น แขกหัวเราะดังลั่นเหมือนไม่มีอะไร เงานั้นหายไปราวไม่เคยมี แพรหอบหายใจมองรอบตัวด้วยความงุนงง ธนัทเดินมาพร้อมรอยยิ้มกว้าง เขายื่นมือให้เธอลุกขึ้นยืน คุณไปไหนมาผมเป็นห่วงนะ น้ำเสียงเขานุ่มแต่แฝงความเย็น แพรจับมือเขาด้วยความลังเล ผิวเขาร้อนผิดปกติราวมีไข้ เธอมองหน้าเขาเพื่อหาความจริง แต่ตาเขาวาววับเหมือนสัตว์ป่า แพรรู้สึกถึงอันตรายที่มองไม่เห็น งานเลี้ยงดำเนินต่อไปจนดึกดื่น แพรนั่งเงียบฟังเสียงคลื่นซัดฝั่ง กลิ่นควันไฟจากบ่อทำอาหารจางลง ธนัทคุยกับแขกด้วยสีหน้ามีเสน่ห์ แต่แพรรู้สึกถึงสายตาเขาจับจ้อง ราวกับเธอเป็นเหยื่อในเกมเขา ก่อนงานแต่งนี้แพรได้รับจดหมาย จดหมายไร้ชื่อผู้ส่งวางหน้าบ้าน ลายมือเขียนด้วยหมึกสีแดงเข้ม ระวังเขาเขาไม่ใช่คนที่รู้จัก แพรฉีกจดหมายทิ้งด้วยความโกรธ แต่คำคำนั้นฝังอยู่ในใจ ตอนนี้เธอสงสัยทุกการกระทำเขา ทำไมเขาต้องการแต่งงานกับเธอ แพรเคยถามถึงอดีตของธนัท เขายิ้มบอกแค่เป็นนักธุรกิจธรรมดา แต่ข่าวลือในเมืองเล่าต่างออกไป โรงแรมของเขามีแขกหายตัวบ่อยครั้ง บางคนบอกเห็นเงาในโถงมืดตอนดึก แพรไม่เคยเห็นแต่ใจเธอสั่น คืนนี้แพรรู้สึกเหมือนถูกจับตามอง ทุกย่างก้าวในงานเหมือนมีตา แขกเริ่มบางตาย แสงโคมไฟริบหรี่ในสายลม แพรรู้สึกหนาวแม้อากาศอบอุ่น กลิ่นน้ำทะเลผสมกลิ่นคาวแปลกๆ แพรหันไปมองโขดหินใกล้ชายฝั่ง เงาดำนั้นปรากฏอีกครั้งชั่ววูบ หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ธนัทหันมามองเธอราวรู้ใจ รอยยิ้มเขาทำให้เธอรู้สึกหนาว แพรตัดสินใจต้องหาความจริง เธอขอตัวไปพักในห้องพัก ธนัทพยักหน้ายิ้มมุมปาก แพรเดินผ่านฝูงชนหัวใจเต้นแรง กลิ่นน้ำหอมจากแขกฉุนในจมูก พื้นทรายเย็นชื้นใต้ฝ่าเท้าเธอ แพรรู้สึกเหมือนมีคนเดินตาม เธอเร่งฝีเท้าไม่หันกลับมอง ห้องพักอยู่บนเนินใกล้ชายหาด แสงจันทร์ส่องเงาต้นมะพร้าวโยกไหว แพรเปิดประตูห้องด้วยมือสั่น กลิ่นน้ำยาซักผ้าลอยออกมา เธอปิดประตูลงกลอนแน่นหนา แพรรุดนั่งบนเตียงหายใจที บางสิ่งบนโต๊ะข้างเตียงดึงดูดสายตา จดหมายฉบับใหม่วางอยู่นั่นเอง ซองสีขาวมีคราบแดงเหมือนหมึก แพรหยิบจดหมายด้วยมือเย็นเฉียบ ลายมือคุ้นเคยเขียนด้วยหมึกแดง เขารู้ความลับของคุณอยู่นะ แพรตัวสั่นจ้องจดหมายนั้น หัวใจเธอเต้นดังจนกลบทุกอย่าง เสียงเคาะประตูดังขึ้นสามครั้ง แพรสะดุ้งจดหมายหล่นพื้น ใครอยู่นอกนั้นในยามดึกนี้ เสียงธนัทดังเรียกชื่อเธอ แพรคุณอยู่ไหมผมต้องคุยด้วย น้ำเสียงเขาดูแปลกไปเล็กน้อย แพรเงียบไม่กล้าขยับตัว ไฟในห้องเริ่มกระพริบอีกครั้ง ความมืดคืบคลานเข้ามารอบตัว แพรรู้สึกเหมือนโลกแคบลง บางสิ่งกำลังรออยู่ข้างนอก และมันอาจเปลี่ยนทุกอย่าง แพรยืนนิ่งหน้าประตูห้องพัก เสียงเคาะประตูของธนัทยังดังก้อง ลมทะเลพัดผ่านหน้าต่างฉุนกลิ่นเกลือ แพรสูดหายใจลึกกลั้นความกลัว จดหมายคราบแดงยังตกอยู่พื้น เธอก้มเก็บมันด้วยมือสั่น ธนัทเรียกชื่อเธออีกครั้งนอกประตู น้ำเสียงเขาดูสงบแต่แฝงภัย แพรตัดสินใจเปิดประตูเพียงเล็กน้อย ใบหน้าธนัทปรากฏในช่องแสงจันทร์ ดวงตาเขาวาววับราวมองทะลุใจ คุณเป็นอะไรไปทำไมดูกลัว แพรยิ้มฝืนบอกว่าแค่เหนื่อย ธนัทก้าวเข้ามาในห้องช้าๆ กลิ่นน้ำหอมเขาเข้มจนฉุน แพรถอยหลังเท้าสัมผัสพรมเย็น เขาปิดประตูเสียงดังน่าขนลุก แพรจ้องจดหมายในมือแน่นขึ้น ธนัทสังเกตเห็นแต่ไม่พูดอะไร เขานั่งลงบนเก้าอี้มองเธอเงียบ แพรรู้สึกเหมือนถูกขังในกรง เสียงคลื่นซัดฝั่งดังจากไกลๆ แพรซ่อนจดหมายไว้หลังตัวเธอ ธนัทถามถึงงานแต่งด้วยรอยยิ้ม คุณมีความสุขไหมในคืนนี้ แพรพยักหน้าตอบแต่ใจสั่น บางสิ่งในน้ำเสียงเขาดูผิดปกติ แพรนึกถึงเงาดำที่โขดหิน มันคือธนัทหรือแค่จินตนาการ เธออยากถามแต่กลัวคำตอบ ธนัทลุกขึ้นเดินมาหาเธอ มือเขาสัมผัสแขนเธอเบาๆ ผิวเขาร้อนราวไฟลุกไหม้ แพรสะดุ้งถอยห่างโดยสัญชาตญาณ เขาหัวเราะเบาๆราวรู้ความลับ ผมจะไปอาบน้ำคุณพักผ่อนนะ ธนัทเดินเข้าห้องน้ำปิดประตู เสียงน้ำไหลดังกลบความเงียบ แพรฉวยโอกาสหยิบจดหมายขึ้นดู ลายมือแดงเขียนคำเตือนน่าสะพรึง เขาซ่อนบางสิ่งในห้องลับ แพรมองไปรอบห้องด้วยความหวาดระแวง กำแพงไม้ขัดเงาดูเงียบสงบ แต่แพรรู้สึกถึงสายตาจับจ้อง เธอเดินไปที่ตู้เสื้อผ้า มือสัมผัสไม้เย็นชื้นหน้าสะอิดสะเอียน ประตูตู้เปิดออกด้วยเสียงดังเอียด กลิ่นฝุ่นเก่าลอยออกมาจางๆ แพรส่องไฟฉายจากโทรศัพท์เข้าไป ด้านในมีกล่องเหล็กเล็กๆซ่อนอยู่ ใจเธอเต้นแรงเมื่อหยิบมัน กล่องหนักกว่าที่คิดเย็นเยือก แพรพยายามเปิดแต่มันล็อกแน่น เสียงน้ำในห้องน้ำหยุดลงกระทันหัน แพรรีบซ่อนกล่องไว้ใต้เสื้อผ้า ธนัทเดินออกมาผมเปียกชุ่ม เขามองแพรด้วยสายตาสงสัย คุณทำอะไรอยู่ที่ตู้เสื้อผ้า แพรตอบว่าแค่หาเสื้อผ้า น้ำเสียงเธอสั่นเล็กน้อยโดยไม่ตั้งใจ ธนัทยิ้มแต่ตาเขาไม่ยิ้ม แพรรู้สึกหนาวถึงกระดูกสันหลัง เขานั่งลงข้างเธอบนเตียง กลิ่นสบู่จากตัวเขาลอยมา แพรขยับห่างโดยไม่รู้ตัว ธนัทเล่าเรื่องโรงแรมของเขา มันเป็นมรดกจากครอบครัวเก่า แต่แพรรู้ว่ามีข่าวลือมากมาย แขกบางคนหายไปไม่กลับมา ชาวบ้านเล่าถึงห้องใต้ดินลับ แพรนึกถึงจดหมายคำว่าห้องลับ ใจเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ธนัทจับมือเธอแน่นเกินไป คุณต้องเชื่อใจผมแพรนะ คำพูดนั้นเหมือนคำขู่มากกว่าปลอบ แพรพยักหน้าแต่ใจไม่สงบ เธอขอตัวไปดื่มน้ำในครัว ธนัทปล่อยมือเธอช้าๆ แพรเดินออกจากห้องหัวใจเต้นระรัว โถงทางเดินมืดมีเพียงแสงจันทร์ กลิ่นไม้เก่าผสมกลิ่นทะเล แพรรู้สึกเหมือนมีคนตามมา เงาต้นมะพร้าวโยกไหวบนกำแพง เธอเร่งฝีเท้าลงบันไดไม้ เสียงไม้ดังเอียดใต้เท้าเธอ ครัวอยู่ชั้นล่างเงียบสงัด แพรเปิดตู้เย็นแสงสว่างสาดออกมา น้ำเย็นในมือช่วยให้ใจสงบ แต่แล้วเสียงฝีเท้าดังจากโถง แพรหันขวับแต่ไม่มีใครอยู่ ใจเธอเต้นแรงราวจะแตก แพรเดินกลับไปที่บันไดช้าๆ แสงจันทร์ส่องเงาบางอย่างเคลื่อนไหว มันไม่ใช่เงาของต้นมะพร้าว แพรหยุดนิ่งลมหายใจติดขัด เงานั้นหายไปเมื่อไฟสว่าง แพรวิ่งขึ้นบันไดด้วยขาสั่น ห้องพักเงียบธนัทหลับแล้ว แพรนั่งลงบนเก้าอี้หายใจที กล่องเหล็กในตู้นั้นคืออะไร จดหมายเตือนถึงห้องลับจริงหรือ แพรตัดสินใจต้องค้นหาความจริง เช้าวันต่อมาแสงแดดสาดส่อง กลิ่นกาแฟจากครัวลอยขึ้นมา ธนัทตื่นแล้วยิ้มให้เธอ แพรยิ้มตอบแต่ใจไม่สงบ เธอขอไปเดินเล่นที่ชายหาด ธนัทพยักหน้าบอกให้ระวังตัว แพรเดินผ่านทรายอุ่นใต้เท้า คลื่นซัดฝั่งส่งเสียงดังสม่ำเสมอ เธอมองไปที่โขดหินเมื่อคืน ไม่มีร่องรอยของเงาดำนั้น แต่แพรพบรอยเท้าบนทราย รอยเท้าใหญ่เกินกว่าของเธอ ใจเธอเต้นแรงเมื่อมองไกล รอยเท้านำไปสู่กำแพงโรงแรม แพรเดินตามรอยเท้าด้วยความระวัง กำแพงเก่ามีรอยแตกเล็กๆ แพรสัมผัสกำแพงรู้สึกเย็นชื้น มีประตูไม้ซ่อนอยู่ในเงามืด แพรผลักประตูมันเปิดออกช้าๆ กลิ่นอับชื้นพุ่งเข้าจมูกทันที บันไดหินนำลงสู่ความมืดด้านล่าง แพรหยิบโทรศัพท์ส่องไฟฉายลงไป ขั้นบันไดชื้นมีตะไคร่น้ำเกาะ แพรก้าวลงไปหัวใจเต้นระรัว เสียงหยดน้ำดังจากด้านล่าง แพรรู้สึกถึงความหนาวเย็นลึก ทางเดินแคบนำไปสู่ห้องเล็ก กลิ่นคาวบางอย่างลอยในอากาศ แพรส่องไฟฉายเห็นกล่องเหล็ก มันเหมือนกล่องในตู้เสื้อผ้า แพรหยิบมันด้วยมือเย็นเฉียบ กล่องนี้ไม่มีล็อกแต่หนักผิดปกติ แพรเปิดฝากล่องด้วยความระวัง ข้างในมีรูปถ่ายเก่าๆหลายใบ รูปผู้หญิงหน้าตาคล้ายแพร แพรตัวสั่นเมื่อเห็นชื่อด้านหลัง ชื่อนารีเขียนด้วยหมึกแดง แพรเคยได้ยินชื่อนี้จากข่าวลือ นารีหายตัวไปเมื่อห้าปีก่อน เธอเป็นคู่หมั้นของธนัท ชาวบ้านบอกเธอตายในอุบัติเหตุ แต่แพรสงสัยมันไม่ใช่อุบัติเหตุ กล่องมีจดหมายฉบับเล็กด้วย ลายมือแดงเหมือนจดหมายของแพร มันเขียนว่าเขาจะทำอีกครั้ง แพรรู้สึกหนาวจนถึงกระดูก เสียงฝีเท้าดังจากด้านบนบันได แพรปิดกล่องวางไว้ที่เดิม เธอวิ่งขึ้นบันไดด้วยขาสั่น แสงแดดสาดส่องเมื่อออกจากประตู แพรหายใจถี่มองรอบตัวหวาดระแวง ไม่มีใครอยู่ใกล้กำแพงนี้ แต่แพรรู้สึกถึงสายตาจับจ้อง เธอเดินกลับห้องด้วยใจเต้นแรง ธนัทยืนรออยู่ที่หน้าประตู คุณไปไหนมานานขนาดนี้ น้ำเสียงเขาดูสงบแต่เย็นชา แพรยิ้มบอกว่าแค่เดินเล่น แต่ใจเธอรู้ว่าเขาสงสัย แพรนึกถึงรูปถ่ายในกล่อง นารีหน้าคล้ายเธอเกินไป ธนัทรู้เรื่องนี้หรือเปล่า แพรรู้สึกเหมือนติดอยู่ในกับดัก คืนนี้เธอต้องหาคำตอบเพิ่ม แต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยอันตราย เสียงคลื่นยังซัดฝั่งไม่หยุด แพรรู้ว่าความจริงใกล้เข้ามา แพรยืนนิ่งหน้าประตูห้องพัก กลิ่นทะเลเค็มฉุนลอยผ่านหน้าต่าง หัวใจเธอเต้นแรงราวจะระเบิด ธนัทยิ้มมองเธอด้วยสายตาเย็น คุณดูตื่นตระหนกไปเดินเล่นที่ไหน แพรกลืนน้ำลายตอบว่าแค่ชายหาด ภาพนารีในกล่องเหล็กยังหลอนใจ จดหมายที่เขียนว่าเขาจะทำอีก แพรรู้สึกเหมือนถูกขังในฝันร้าย ธนัทก้าวเข้ามาใกล้จนน่าอึดอัด มือเขาสัมผัสไหล่เธอเบาๆ ผิวเขาร้อนผิดปกติเหมือนไฟ แพรถอยหลังเท้าสัมผัสพรมเย็น ผมรู้ว่าคุณซ่อนอะไรอยู่ น้ำเสียงเขาต่ำลงราวคำขู่ แพรตัวสั่นแต่พยายามยิ้ม คุณพูดถึงอะไรฉันไม่เข้าใจ ธนัทหัวเราะเสียงดังน่าสะพรึง เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดอะไรบางอย่าง แสงจากหน้าจอส่องใบหน้าเขา แพรเห็นภาพตัวเองในชุดเจ้าสาว แต่พื้นหลังคือห้องใต้ดินนั้น ใจเธอหยุดชั่วขณะด้วยความตกใจ คุณไปที่นั่นมาใช่ไหมแพร ธนัทก้าวเข้าใกล้ตาเขาวาววับ แพรถอยจนหลังชนกำแพงไม้ กลิ่นน้ำหอมเขาเข้มจนฉุนจมูก ฉันแค่เดินเล่นไม่ได้ไปไหน แพรโกหกแต่เสียงสั่นเล็กน้อย ธนัทยิ้มมุมปากเหมือนรู้ความจริง เขาหันหลังเดินไปที่หน้าต่าง แสงจันทร์ส่องเงาเขายาวบนพื้น แพรฉวยโอกาสวิ่งไปที่ประตู มือเธอคว้ากรุปิดด้วยความลนลาน ประตูถูกล็อกแน่นจากด้านนอก แพรหันกลับพบธนัทยืนอยู่ไกล คุณจะหนีไปไหนในคืนนี้ น้ำเสียงเขานุ่มแต่เต็มไปด้วยภัย แพรรู้สึกเหมือนเหยื่อในกรง เสียงคลื่นซัดฝั่งดังจากไกลๆ แพรตัดสินใจต้องเผชิญหน้าเขา คุณรู้เรื่องนารีใช่ไหมธนัท คำถามของเธอทำให้เขาชะงัก ใบหน้าเขากระตุกเล็กน้อยในเงามืด นารีคืออดีตที่ผมลืมไป เขาตอบช้าๆน้ำเสียงเปลี่ยนไป แพรรู้ว่าเขากำลังโกหก เธอนึกถึงจดหมายและรูปถ่าย ทำไมนารีหน้าคล้ายฉันมาก ธนัทเงียบไปดวงตาเข้มขึ้น แพรรู้สึกหนาวถึงกระดูกสันหลัง คุณเจออะไรในห้องใต้ดิน คำถามของเขาทำเธอใจหาย แพรตัดสินใจโกหกเพื่อความปลอดภัย ฉันไม่ได้ไปที่นั่นคุณคิดผิด ธนัทก้าวเข้ามาใกล้จนหายใจรด กลิ่นลมหายใจเขามีกลิ่นคาวจางๆ แพรผลักเขาออกด้วยแรงทั้งหมด ธนัทเซถอยหลังชนโต๊ะข้างเตียง แก้วน้ำแตกลงพื้นเสียงดังแหลม แพรวิ่งไปที่หน้าต่างเปิดมัน ลมทะเลพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นเกลือ เธอปีนออกไปลงบนพื้นทราย เท้าเปล่าสัมผัสทรายเย็นชื้น แพรวิ่งไปทางโขดหินมืด เสียงฝีเท้าธนัทดังตามหลัง แพรคุณหนีผมไม่ได้หรอก น้ำเสียงเขาดังก้องในความมืด แพรวิ่งเร็วจนขาแทบล้ม กลิ่นตะไคร่น้ำจากโขดหินฉุน แพรซ่อนตัวหลังหินใหญ่หายใจที เงาธนัทปรากฏในแสงจันทร์ เขายืนนิ่งมองรอบด้วยสายตาดุ แพรกลั้นหายใจมือกุมปากแน่น ทรายเกาะผิวเธอเหนียวเหนอะ เสียงคลื่นกลบเสียงฝีเท้าเขา แพรรู้ว่าเขากำลังหาเธอ ใจเธอเต้นดังจนกลัวเขาได้ยิน ธนัทเดินผ่านโขดหินไปช้าๆ แพรรอจนเงาเขาหายไปในมืด เธอค่อยๆลุกขึ้นมองรอบตัว โรงแรมเงียบสงัดราวเมืองร้าง แพรตัดสินใจกลับไปที่ห้องใต้ดิน บางทีความจริงซ่อนอยู่ที่นั่น เธอเดินย่องผ่านทรายเปียกชื้น กลิ่นน้ำทะเลผสมกลิ่นคาวแปลกๆ ประตูไม้ที่กำแพงยังเปิดแง้ม แพรผลักมันเข้าไปด้วยมือสั่น บันไดหินเย็นชื้นใต้ฝ่าเท้า แสงไฟฉายจากโทรศัพท์ส่องทาง กลิ่นอับชื้นหนักขึ้นในอากาศ แพรลงบันไดไปถึงห้องเล็ก กล่องเหล็กยังอยู่ที่เดิม แพรเปิดมันเห็นรูปถ่ายเพิ่ม ผู้หญิงอีกคนหน้าคล้ายนารี ชื่อวิภาเขียนด้วยหมึกแดง แพรตัวสั่นเมื่ออ่านชื่อนั้น วิภาหายตัวไปสามปีก่อน ข่าวบอกว่าเธอจมน้ำตาย แต่แพรสงสัยมันไม่ใช่ความจริง ในกล่องมีสมุดบันทึกเล็กๆ แพรเปิดมันด้วยมือเย็นเฉียบ ลายมือธนัทเขียนถึงนารีและวิภา พวกเธอเหมือนของสะสมของเขา แพรรู้สึกคลื่นไส้เมื่ออ่านต่อ เขาบันทึกวันที่ทั้งสองหายไป แพรปิดสมุดมือสั่นไม่หยุด เสียงฝีเท้าดังจากบันไดด้านบน แพรดับไฟฉายนั่งนิ่งในมืด กลิ่นคาวในห้องหนักขึ้นเรื่อยๆ แพรรู้สึกถึงความตายรอบตัว เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาทุกขณะ แพรซ่อนตัวหลังชั้นวางเก่า ไม้ชื้นสัมผัสผิวเธอหน้าสะอิดสะเอียน เงาดำปรากฏที่ทางเข้าห้อง มันไม่ใช่ธนัทแต่เป็นคนอื่น ชายแปลกหน้าถือมีดในมือ แสงจันทร์ส่องใบมีดวาวับ แพรกลั้นหายใจหัวใจเต้นระรัว ชายนั้นเดินเข้ามาในห้องช้าๆ กลิ่นเหงื่อของเขาลอยมาไกล แพรรู้ว่าเธอต้องหนีตอนนี้ เธอขยับตัวเบาๆไปทางประตู พื้นหินเย็นชื้นลื่นใต้เท้า ชายนั้นหันขวับเมื่อได้ยินเสียง แพรวิ่งขึ้นบันไดด้วยความตื่นตระหนก ลมเย็นพัดหน้าเมื่อออกจากห้อง แพรวิ่งไปที่ชายหาดมืดมิด ทรายเกาะขาเธอหน่วงทุกก้าว เสียงฝีเท้าชายนั้นตามมาไกล แพรหันมองเห็นเงาดำไล่ตาม เธอวิ่งไปที่โขดหินใหญ่ กลิ่นตะไคร่น้ำฉุนจนแสบจมูก แพรซ่อนตัวในเงามืดหายใจที ชายนั้นหยุดยืนมองรอบตัว มีดในมือเขาสะท้อนแสงจันทร์ แพรรู้ว่าเธอหนีไม่พ้นแล้ว แต่แล้วเสียงธนัทดังขึ้นไกลๆ แพรคุณอยู่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้ น้ำเสียงเขาดูดุร้ายน่ากลัว ชายมีดหันไปทางเสียงนั้น แพรฉวยโอกาสวิ่งไปทางโรงแรม ไฟในโถงสว่างขึ้นกระทันหัน แพรเห็นเงาธนัทยืนรออยู่ เขายิ้มแต่ตาเต็มไปด้วยความโกรธ คุณทำให้ผมเหนื่อยนะแพร แพรหยุดชะงักหายใจติดขัด ชายมีดหายไปในความมืด แพรรู้สึกเหมือนติดในฝันร้าย ธนัทก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆ มือเขายื่นออกมาเหมือนจะคว้า แพรถอยหลังไปจนชนกำแพง กลิ่นน้ำหอมเขากลบกลิ่นทะเล แพรรู้ว่าเธอต้องหาทางรอด สมุดบันทึกในมือยังกำแน่น มันคือหลักฐานของความลับเขา แพรตัดสินใจเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย คุณฆ่านารีและวิภาใช่ไหม คำถามของเธอทำให้เขานิ่ง ใบหน้าเขาบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ แสงจันทร์ส่องตาเขาเหมือนสัตว์ป่า แพรรู้ว่าความจริงใกล้เปิดเผย แต่ราคาของมันอาจสูงเกิน แพรยืนตัวสั่นหลังชนกำแพงเย็น กลิ่นน้ำหอมธนัทฉุนจนแสบจมูก สมุดบันทึกในมือหนักราวตะกัว คุณฆ่านารีและวิภาจริงหรือไม่ คำถามของเธอตัดผ่านความเงียบ ธนัทหยุดนิ่งใบหน้าบิดเบี้ยว ดวงตาเขาวาววับเหมือนสัตว์ร้าย แสงจันทร์สาดส่องเงาเขายาว แพรรู้สึกเหมือนเวลาแข็งค้าง คุณรู้มากเกินไปแล้วแพร น้ำเสียงเขาต่ำลงน่าสะพรึงกลัว แพรกำสมุดแน่นมือสั่นเล็กน้อย ฉันมีหลักฐานคุณหนีไม่พ้น ธนัทหัวเราะเสียงดังก้องโถง หลักฐานนั้นจะไม่มีวันออกไป เขาก้าวเข้ามาใกล้แพรใจหาย กลิ่นทะเลเค็มลอยมาจากหน้าต่าง แพรวิ่งผลักเขาไปทางโถงมืด เท้าเปล่าสัมผัสพื้นไม้เย็นชื้น เสียงฝีเท้าธนัทตามมาไม่หยุด แพรวิ่งลงบันไดไม้ดังเอียด กลิ่นควันจากครัวลอยมาจางๆ โถงชั้นล่างเงียบสงัดน่าขนลุก แพรมองหาทางออกด้วยหัวใจเต้นแรง ประตูหน้าโรงแรมล็อกแน่นหนา แพรหันไปทางครัวหลังบ้าน กลิ่นอาหารค้างคืนฉุนในอากาศ มีดบนเคาน์เตอร์สะท้อนแสงจันทร์ แพรหยิบมีดมือสั่นไม่หยุด เสียงฝีเท้าธนัทใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แพรซ่อนตัวหลังตู้เย็นใหญ่ ลมหายใจเธอร้อนเผาในความมืด ธนัทปรากฏที่ประตูครัวเงียบ เงาเขายาวราวปีศาจในฝัน แพรคุณเล่นซ่อนหาน่ารักนะ น้ำเสียงเขานุ่มแต่เต็มไปด้วยภัย แพรกลั้นหายใจกำมีดแน่น ทันใดนั้นไฟในครัวสว่างวาบ แพรสะดุ้งเห็นชายแปลกหน้ายืน เขาไม่ใช่ธนัทแต่ถือมีดเหมือนกัน ใบหน้าเขาคุ้นเคยอย่างประหลาด แพรจำได้เขาเป็นพนักงานโรงแรม ชื่อเล็กทำงานที่นี่หลายปี แต่ตาเขาว่างเปล่าราวไร้วิญญาณ เล็กก้าวเข้ามามองแพรไม่กระพริบ คุณต้องคืนสมุดนั้นให้เจ้านาย น้ำเสียงเขาเย็นชาหน้าสะอิดสะเอียน แพรถอยหลังมีดในมือสั่น ฉันรู้ความจริงเกี่ยวกับนารี เล็กหยุดนิ่งใบหน้าซีดลงเล็กน้อย ธนัทเดินเข้ามายืนข้างเล็ก ทั้งสองมองแพรเหมือนเหยื่อ กลิ่นเหงื่อผสมน้ำหอมลอยฟุ้ง แพรรู้ว่าเธอถูกต้อนจนมุม คุณช่วยเขาใช่ไหมเล็ก คำถามของแพรทำให้เล็กชะงัก ธนัทยิ้มมุมปากตาเย็นเยือก เล็กเป็นคนซื่อสัตย์ของผม แพรนึกถึงจดหมายคราบสีแดง ลายมือในจดหมายเหมือนของเล็ก คุณเขียนจดหมายเตือนฉันใช่ไหม เล็กเงียบแต่ตาเขากระตุกเล็กน้อย ธนัทหันมองเล็กด้วยความสงสัย แพรฉวยโอกาสโยนสมุดออกหน้าต่าง สมุดตกลงทรายนอกตัวอาคาร ธนัทคำรามวิ่งไปที่หน้าต่าง เล็กตะโกนให้เขาหยุดทันที แพรวิ่งออกจากครัวไปโถง พื้นไม้เย็นลื่นใต้เท้าเปล่า กลิ่นทะเลพัดเข้ามาจากประตูหน้า แพรดึงประตูมันเปิดออกง่าย เธอวิ่งออกไปบนชายหาดมืด ทรายเย็นเกาะขาเธอเหนียวเหนอะเสียงคลื่นซัดฝั่งดังก้องหู แพรหันมองเห็นเล็กวิ่งตาม ธนัทตะโกนเรียกเล็กจากด้านหลัง แพรวิ่งไปที่โขดหินใหญ่ กลิ่นตะไคร่น้ำฉุนจนแสบจมูก เธอซ่อนตัวในเงามืดหายใจที เล็กหยุดยืนมองรอบด้วยมีด แสงจันทร์ส่องใบมีดวาวับ แพรรู้ว่าเวลาเธอน้อยลงทุกวินาที สมุดบันทึกยังอยู่บนชายหาด แพรต้องได้มันก่อนธนัท เธอค่อยๆย่องออกจากโขดหิน ทรายเปียกชื้นเย็นใต้ฝ่าเท้า แพรเห็นสมุดวางอยู่ในแสงจันทร์ เธอวิ่งไปหยิบมันด้วยมือสั่น เล็กหันขวับเห็นเธอทันที แพรวิ่งไปทางป่ามะพร้าวด้านหลัง กิ่งไม้ขูดผิวเธอเจ็บแปลบอ กลิ่นใบไม้เปียกชื้นลอยในอากาศ แพรได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กตามมา หัวใจเธอเต้นดังจนเจ็บหน้าอก แพรสะดุดรากไม้ล้มลงบนพื้น สมุดหลุดจากมือกลิ้งไปในมืด เล็กยืนเหนือเธอมีดในมือ คุณไม่ควรขุดคุยเรื่องนี้เลย น้ำเสียงเขาเต็มไปด้วยความเสียใจ แพรถอยหลังบนพื้นดินชื้น ทันใดนั้นไฟฉายสว่างจากด้านหลัง เสียงผู้หญิงตะโกนเรียกชื่อเล็ก หยุดเดี๋ยวนี้อย่าทำร้ายเธอ แพรหันมองเห็นหญิงสาวในเงามืด ใบหน้าเธอเหมือนนารีเป๊ะ แพรตัวสั่นคิดว่าเห็นผี นารีตายไปแล้วไม่ใช่หรือ หญิงสาวก้าวเข้ามาในแสงจันทร์ ฉันไม่ตายแพรฉันหนีมาได้ น้ำเสียงเธอสั่นแต่หนักแน่น เล็กลังเลมีดในมือสั่นเล็กน้อย ธนัทวิ่งมาถึงตะโกนด้วยความโกรธ นารีคุณกล้าปรากฏตัวที่นี่ แพรรู้สึกโลกหมุนคว้างรอบตัว นารีมีชีวิตอยู่และยืนตรงหน้า แต่ทำไมทุกคนคิดว่าเธอตาย นารีจับมือแพรช่วยเธอลุก เราต้องหนีจากที่นี่เดี๋ยวนี้ แพรพยักหน้ายังชอบกับความจริง ทั้งสองวิ่งไปในป่ามะพร้าว กิ่งไม้ขูดผิวเจ็บราวถูกกรีด กลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นใบไม้ เสียงฝีเท้าธนัทและเล็กตามมา แพรรู้สึกเหมือนฝันร้ายไม่มีสิ้นสุด นารีนำทางผ่านพุ่มไม้หนาที่ย่ำ แสงจันทร์แทบไม่ส่องถึงพื้น แพรสะดุดกิ่งไม้แต่ไม่ล้ม นารีกระซิบว่าเราต้องไปสถานีตำรวจ แพรนึกถึงสมุดที่หล่นหาย มันคือหลักฐานสำคัญของธนัท แต่ตอนนี้ชีวิตสำคัญกว่าสมุด ทั้งสองวิ่งถึงถนนเล็กนอกโรงแรม กลิ่นยางมะตอยร้อนลอยในอากาศ ไฟถนนส่องสว่างเป็นจุดๆ นารีโบกมือเรียกรถที่ผ่านมา รถมอเตอร์ไซค์เก่าหยุดข้างทาง คนขับเป็นชายชราหน้าคุ้นเคย แพรจำได้เขาเป็นคนขับเรือ นารีบอกให้เขาพาไปสถานีตำรวจ ชายชราพยักหน้าไม่ถามอะไร แพรและนารีนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ ลมเย็นพัดผมปลิวในความมืด เสียงเครื่องยนต์ดังกลบฝีเท้าศัตรู แพรหันมองเห็นเงาธนัทไกลๆ เขายืนนิ่งราวรอเวลาต่อไป แพรรู้สึกหนาวถึงกระดูกสันหลัง นารีจับมือเธอบอกให้ใจเย็น เราจะเปิดโปงเขาให้ได้ น้ำเสียงนารีเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แพรนึกถึงวิภาในรูปถ่าย เธอตายจริงหรือหนีมาได้ ความจริงยังคงซ่อนอยู่ในเงา มอเตอร์ไซค์พุ่งไปในความมืด กลิ่นควันไอเสียผสมกลิ่นทะเล แพรรู้สึกถึงอันตรายที่ตามมา ธนัทจะไม่ยอมให้เธอรอด แต่ตอนนี้นารีคือความหวัง แพรสงสัยว่านารีรู้มากแค่ไหน ทำไมเธอหนีมาได้ตอนนั้น และเล็กมีบทบาทอะไรในเรื่องนี้ แสงจากสถานีตำรวจปรากฏไกลๆ แพรรู้สึกถึงความหวังเล็กน้อย แต่เงาของธนัทยังหลอนใจ ความจริงอาจมีราคาแพงเกิน แพรและนารีลงจากมอเตอร์ไซค์ ประตูสถานีตำรวจอยู่ตรงหน้า แต่บางสิ่งในใจแพรเตือนภัย เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆ